ท่านสาธุชนบริษัททั้งหลายสำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบกันใหม่มันเป็นเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับจะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้พระบางท่านนอนไปแล้วคืนนี้แล้วพูดตางสัโยชสามแม่การสำหรับอารมณ์เขาบอโสดาบันกสิทธาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคำนึงถึงแล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอริยเจ้าอันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นขเขาตวนซ้ำมาอีกว่าสักว่าอุปกิเลสที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีไม่ควรจะมีในใจในพุทธบริการสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้งอย่าทิ้งแรงเกินไปถ้าทิ้งแรงเกินไปมันจะชำ้ำใจเราจะชำ้ำค่อยๆทิ้งต่งกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเองแล้วก็บริการที่สองความดีขั้นสะเก็ดความดีขั้นกะพีขั้นเปลือกขั้นเจน ที่สมเร็จพระสัมมาวุทิเจ้าทรงตัดว่าในอุทุมบริกาสดให้พยายามทรงตัวให้ดีถ้าไม่เข้าใจไปเอาเทปเจ็ดชุดที่อธิบายอุทุมบริกาสดมาฟังแล้วว่าจะเอามา,าเฉพาะในด้านที่ว่าเป็นสเก็ดเป็นกะพีเป็นเปลือกเป็นแก่นแล้วแล้วก็เป็นปกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ ก็เป็นการเลื้สายกำลังใจฟังไม่เร้เลยจะเกาะจิตจะจะ,จะทำลายความชั่วไปทีละน้อยละน้อยอย่าลุก,กานใจเกินไปนันน้อยหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระง,งับอวลห้าย้ายฟูขึ้นมามันก็ต้องฟูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ามันฟูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ อย่าให้มันไหลมาถึงปากเจอหลังมันไหลมาถึงกายอยันนี้ใช้ได้แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมีสิบสำหรับนิวรณ์ห้าประการในย้ำสังนิดดีไหมก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามาฉันทะจิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมียสองอารมณ์ความโกรธความเพียบาท สามอารมณ์ความง่วงแต่การฟังธรรมะนี่ไม่ห้ามง่วงนะการฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไปไมันง่วงก็เคลิ่มไปเคลิ้มนไปมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยให้หลับอยู่กับเสียงธรรมะขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กําลังฟังอยู่ถ้าหลับอยู่นั่นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกําไร เพื่อเราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช้ได้ดีมากถ้าเลวลาฟังไปฟังไปเป็นเครื่องจะหลับจะไปดึงใจเขาไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเราจะได้กําไรจะผลจากการฟังและการหลับนี่การแนะนําแบบนี้อาจจะแนะนําไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าขอแนะนําตามที่พระอรเรเจ้าท่านแนะนํามา แล้วก็ยังหลงที่ว่าผมเป็นพระอ,อริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอ,อริยเจ้าผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเท้าท่านสั้นตามพระอ,อริยเจ้าไปเท่านั้นจะท่านท่านเมื่ไรก็ตามใจเถอะเราเก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกันถึงแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่า แต่เราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเองแล้วข้อดีสามข้อดีสี่คือความฟุ้งส่านย้า้มีในจิตช่วยระงับไว้ข้อที่ห้าสงสัยในผลความดีของพระธิจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่งมีมั่นใจว่าทําความดีเมื่อไรได้รับผลความไมื่รับอนิสงส์เมื่อนั้นวิธีระงับในวรห้า,หารายการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียวไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิวรณ์ท่าบริการสลายไปจากจิตเราโชคราวขณะใดท่านิวรณ์ท่าบริการสลายไปจากจิตขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌานรปฐมฌานนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงต่เวลาแต่ไม่ดำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน วนห้าราการพยายามระงับด้วยวันอนุตปรหน่อยไม่ช้าลมมันก็จะชินไม่ว่วากินข้าวต้มอย่ากระจมกลางตามภาษิตโบราณเขาว่าอย่างนั้นค่อยๆทําไปตามเวลาตามการมสมัยตามความสามารถมันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกันหลังจากนั้นก็รทบ,ทนบรรทบกทนบารมีสิบระการ มีวันห้าบริการรังับมีวันบรารมีสิบประการทําให้เกิดขึ้นบรารมีนี่แปลว่าก,กําลังใจเต็มหนึ่งทานบรารมีเราพร้อมหรือยังถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อใดจะให้เหมือนนั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในจาขคานุสติกรรมฐานเป็นกําไรสองศีลบรารมีควบกรรมบทรสิบ เราครบทนแล้วดีอย่างคิดไวระวังไวส่งไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงชาในศีลานุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกําลังใหญ่สามเนคขมะรมีมรรมีการละงับมีวรอ,อันนี้เป็นข่าวคราวเป็นช่วงๆทาได้แล้วดีอยังถ้าทําได้แล้วก็ถือว่าเราทรงเนคขมะรมีได้ดีแล้วก็ดีจะไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนี่ยคัมภีรรมีนี่จะทําลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าขันธารหารันค่อยๆทําไปตามระยะตั้งกําลังสามปัญญาบร,รมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันห้าคือร่างกายว่างร่างกายเปลน,นิจังมันไม่เที่ยงร่างกายทุกขงังมันเป็นทุกข์ร่างกายเปลน,นิตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรืยอยังใคิดไว้เสมอไว่า้ตามอารูปฌานกอากมากินจัญญายานฌานนั่นก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดเทลายตายหมดเท่านั้นสัตว์เกิดเทลายตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่ซึ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สมเด็จพระบระสิสุโตทรงสนเสริมว่าเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดว่าเสมอหรือเปล่าวิาริยะบารมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรมกิจการงานของวัดอาคาอันคันกิจการงานของวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระและการทําลายกิเลสท,ที่เรียกว่าวิปัสนาธุระเรามีความท้อถอยไหมถ้ามีความท้อถอยใช้ไม่ได้ ไม่เริเ่มเติมต้องไม่ท้อถอยทาไปจนกว่าจะชนะขันติบารมีอดทนใจเขไว้ต้องต่อสู้อารมณ์ที่มันฝืนเพราะเราครบกิเลสมานานจิี่ใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกันถ้าจ,จะบารมีรักษาความจริงใจเขไว้ว่าเราบวชเพื่อนิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆ าริธานบาร,รมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว่าเป็นงวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบวทพุะนิพพานเราจะไม่ยอมท้อถอยไปสู่บบยภูมิเมตตาบาร,รมีทำหน้าตาได้จิตใจแจ่มชื่นตลอดเวลาถ้าให้คนทั้งหลายเห็นแล้วก็มีความสุขใจมีเขบาทุนหรือยังอุเมกขาความ,ออาวามาวาบาร,รมีการไม่ดิ้นรนต่อรมต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่หวั่นไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สมบายการพัดแพร่จากของรักของชอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วหรือยังถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทำให้มีบทีละน้อยละน้อยอารมณ์จิตจะเป็นสุขถ้าบารมีสิทธิการนี้ครบถ้วนสมบัติแห่งความเป็นพระเริยเจ้าเราเข้าถึงแน่แต่อย่าถึงก็ไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจ่เพียงว,ว่าเราจะปฏิบัติตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารมณ์องาระโสดาบันับพราสิธ,ธาคามีวันนี้ก็มาพูดกันทุ่งบรานนาคามีจะถึงอราหันว่าไม่ก็ไม่ทราบค่อยๆทําไปนะครับบรนดาเพื่อนทีโสสม็ีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุธบริษัท ค่อยๆทำไปอย่าทำให้มันรุนแรงนักตามกำลังของเรานั่นก็คือว่าสำหรับสร้างยอ์สำห,หรับพรฒนาคามีเพิ่มอีกสองขึ้หนึ่งตัดกรรมฉาจันทะสองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจแต่นก็ะท่ากัตัง้ตองอารมณ์ สำหรับกาไมฉันทะนีสำหรับพระนาคามีพระนาคามีนี่พระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ทรงอธิจิตสำหรับพระโสดาบันกับพระสีทาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศินคือมั่นคงในศินที่อยู่ในสภาพของเราครวญก็สินห้าเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามีความมั่นคงจริงๆจิตต้องการพนิพพัน์ทั้งถีว่าเป็นระโสดาบันแลพระสกิทาคามีตามอารมณ์สำหรับพระนาคามีนี่เป็นผู้ทรงอธิจิตนี้จิตต้องมีความเข้มแข็งมากอารมณ์จิตเป็นฌานเป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุภกรรมฐานกับกายยกตาดุติให้เป็นฌาน คำไม่เวัญชานิพนง์ขอแก้สับคำว่าชานวัดชินให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิตนั่นก็คือว่าเห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายเขา,าคนเองก็ดีเป็นของสุกบกโสโครก ถ้าผมพูดอย่างนี้คนที่หนักในความรักในระหว่างเพศในคนที่มีราคาจริตจัดจะบอกปัญญาเป็นไปได้ยังไงก็ต้องคุยกันนิดหนึ่งเป็นธรรมะก่อนหลับดีมาดีถึงตอนนี้บางท่านอาจจะหลับไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไรหลับไปในขณะที่ฟังฟังเสียงได้กำไรมากถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบ ได้จิตจับยิในธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมสวนนั่นที่ได้แล้วที่ฟังแล้วก็เป็นฌานไปยิ่งกว่าจะตื่นนิจิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดนิดไม่ช้ากาลังจิตของท่านจะผ่องใสจากกิเลสก,ก็เป็นอน,นุว่าต้องใช้กายกาตาะตาลพุิคือพิจนารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่แหละมันเป็นศัตรูร้ายที่เราเห็นว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความงโง่ทาไมจึงว่างโง่ถ้าพวกท่านงโง่แล้วผมงโง่ไหมผมก็ยอมรับว่าเพราะผมรู้ตัวผมงโง่จึงรู้ว่าท่านงโง่ถ้าผมคิดว่าผมฉลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้างสร้างจากกำลังเงินของบรรดาญาโยมพุทถบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้งและก็ไม่ใช่คำว่าเจ้าอาวาสไม่จำเป็นเราอยู่ด้วยกันชั้นพี่ชั้นน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามายกมาย่องคนที่ยกย่องเราเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทําไม่ได้หรอกผมก็เลยวอ,อยู่แล้วยิ่งเล็วตามคนอื่นอีกมันก็จะมาเพิ่มความเลยวของผมผมทําไม่ได้แต่ว่าท่านเป็นคนดีท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นมาเขาเลวซสหมดถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเลวก็คือเรายังเร็วอยู่ถ้าผมรู้ว่าผมเร็วผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเรวเขาเลวเขาดีข้างเขาเรามาพูดถึงเรื่องของเราว่าร่างกายทําไมจึงเห็นบาสกปรกเมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุดก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อยแต่ร่างกายผู้หญิงรักมากหลับฝันเตือนฝันกินข้าวกินปลายหด้านหน้าผู้หญิงสมัยโน้นนะก่อนบทความจริงจิตเป็นฌานจริงๆจิตเป็นฌานในราคะจริตกรรมฐาน ไอ้ราคาจริตกรรมฐานนี่นเป็นฌานแบบนี้มันลงนรกยึดมันเศร้าหมองไม่มีอารมณเป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีอารมเป็นสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าปิยโตชาชยติโสโกปิยโตชาปฏิชายาติปรมพัพยังความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรักความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่นความรักมีที่ไหนมีภัยภัยอันตรายที่นั่น รักไม่สมหวังกำลังใจก็เสียใครก็มาแย่งความรักก็เกิดโกรธคราวนี้ก็ย่องพิฆาตเข่งฆ่ากันคิดทำ้ายกันแก,แกล้งกันมันก็มีภายอันตรายแต่มาตอนนี้ตอนแก่เห็นร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจกมันเร็วทั้งหมดทั้งร่างกายภายนอกเร็วขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไมด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วยป่วยต,อตลอดเวลาป่วยเป็นอาชีพป่วยทุกวันแต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยากเวลาผมรับแขกผมก็ทำหน้าตาแชาม่มชื่นกลับมาปกติผมก็อาจเจียนใหม่ฉะนั้นการเดินทางไกลๆนับแต่ปีพศ .2527 ต้องพักไปแล้ว อาจจะไปบ้างบ,าง,บางคราวนีเมื่อร่างกายมีกำลังก็คงจะหวังไ,ได้ยากก็เรื่องความว่าร่างกายข้างนอกก็เร็วเข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนานดีไม่ดีก็เกินเข้าไปพอเบื่อออกมามือของเราไม่อยากแตะน้ำลายของเราเองนิ่งสาเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรก แต่ก็อยู่กับความสกปรกซะจนชินก็ตั้งไม่รังเกียจร่างกายที่อยู่ขณะที่อยู่ในปากนี่เป็นหวัดตอนนี้หาใจไม่เคยออกแล้วก็เป็นวัดหลังจากนั้นก็พิจารณาต่อไปร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรือสกปรก ที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกปรกขัดสีชวีวันทำไมสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็นอาบน้ำวันละร้อยครั้งมันก็สกปรกอยู่นั้นดูเข้าไปข้างในสังนิดอุจจาระปัสสาวะที่เราวังเกียดกันว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้ อุจจาระปัสสาวะทั้งหลายนี่มันมาจากไหนไม่อยู่ในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เราลังเกียจมาอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเรารู้ความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนก็ซากศพดิบท,ที่เคลื่อนไหวก็ยังไม่ตรงนักมันก็เหมือนไท่ที่ใส่อุจาระทั้งนอกตะผิวพรรณน,นีหน่อยก็มันก็ไท่แพร่ ผิวพรรณไม่ดีก็เหมือนกับพลาดท้าทยพลาดดิบที่ผิวพรรณร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนกับพื่ตอนนั้นก็นกท้ายที่ทำแล้วก็สอบเข้าสารข้างในเต็มด้วยความสกปรกโสโครกแล้วก็นํามาถึงความทุกข์หตุนานา,นาประการต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ต้องเรียกคนเป็นงมรนกษาพยาบาลมาด้วยความทุกข์แต่มันก็แก่ทุกวัน น่าในที่สุดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้จนทั้งมีความเบื่อหน่ายในร่างกายหมดกำลังใจที่จะรักร่างกายของเราแล้วก็หมดกำลังใจที่จะรักร่างกายเขาบุคคลอื่นเห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนสุน,นัขเน่าที่มาแขวงนคอเรา หรือว่ามีสภาพมันก็งูเน่าที่มาแขวนควนอเราราังเกียจในร่างกายเป็นปกติเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นถุงไท่ออจาระเป็นปกติจึงต้องมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผิวพันเขาบอคคนใดในเสวนทรงเขาบกคนดในนคนดเห็นแล้วอะไรรังเกียจเหมือนั้นอย่างนี้ตัดการมฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้ จัดว่าเป็นนาคามีมัคเป็นนาคามีมัคเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองคงใช้กำลังที่เข้มข้นเหมือนกันเข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พรมิหารสีน่นำหน้าหรือว่าไม่ชอบใจในพรมิหารสี่ก็ใช้กระสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง รือก็สีืนส้นแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานหรือว่าทำพรมิหารสีให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินก็สิ้นเป็นฌานสีเป็นปกติพรมิหารสีเป็นฌานสีเป็นปกติในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็ทุกข์ทั้งใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้น จะเหลือด้วยความเมตตาปาณีมีความยินแยมแจ่มใสเป็นปกติใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสมอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบ,บียบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสแต่มีระเบ,บียบวินัยไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ได้ตั้งใจลงโทษเพราะว่าถ้าทำชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทำ ถ้าฝืนทำข้อหนัหนกๆองค์ท่าพระพู้มีพระพาเจ้าก็ทรงตัดทรงตัดไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคตเกี่ยวความเธอไม่ใช่ลูกศิษยของตาาคตนั่นเองถ้าเขาผิดระเบียบินัยระหวังดีต้องลงโทษต้องตัดเตือนตามโทษแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ ยังท่านกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธหรือความไม่พอใจอย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจอ็พระอนาคามีเต็มขัน้นแต่เวลาจะเป็นพรันนาคามีจริงและไม่จริงก็อย่าพ่งนึกคิดว่าเราจะทรงกำลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีแลือไม่นั้นไม่มีความสำคัญทรงกำลังใจให้อย่างนี้ให้ได้ก็แล้วกันอรบันดาท่านุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ดูเวลาก็มาจอดแคบอาณาคามีอนาคามีผลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนินกชนที่กําลังรับฟังและเพื่อนบิณฑษสมานเนรพยายามารักษากําลังใจตามนี้วันอิดย์วัน,น่นน่อยทําม่บ่อยทรงอารมณ์ชินจะเกิดขึ้นคนที่สึกความพอใจในระหว่างเพศด้วยความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกาลังใจ เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแดบรรดา่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีพุทธศ